โรงเรียนชุมชนวัดโพธิ์ทองประกาศิตวิทยา ยินดีต้อนรับ คณะนิเทศติดตาม ดูแลและกำกับการบริหารการจัดการศึกษาในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก ดอกเตอร์กีรติจันทรมณี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต สอง และดอกเตอร์ยุคนธรสังสอน ศึกษานิเทศประจำศูนย์ประสานงานสถานศึกษา บางมูลนาก ศูนย์หนึ่ง โรงเรียนชุมชนวัดโพธิ์ทองประกาศิตวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สถานศึกษาขนาดกลาง ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และเข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐ ปัจจุบัน บริหารงานโดยนายปุณวิทย์รอดอ่วม ผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน แบ่งเป็นอนุบาล หนึ่งถึงสาม จำนวน ยี่สิบสอง คน และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน ห้าสิบสี่ คน ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนชุมชนวัดโพธิ์ทองประกาศิตวิทยา ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการพัฒนาและปรับปรุง เพื่อสอดคล้องกับการประกาศกระทรวงศึกษาธิการ และบริบทของโรงเรียนอยู่เสมอ ปัจจุบันครอบคลุม แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และ หนึ่ง รายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ รายวิชาเพิ่มเติม ที่จัดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คือ วิชาการป้องกันการทุจริต การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการปฏิบัติจริง ออกแบบการเรียนรู้ตามธรรมชาติวิชา มีการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน e-learning สื่อทำมือ เอกสารใบงานต่างๆ และจัดระบบให้ทุกห้องเรียน มีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตสำหรับสืบค้นข้อมูล การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่อิงมาตรฐานและเครื่องมือที่หลากหลายให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดของแต่ละรายวิชา เช่น การพูด รายงานหรือนำเสนอหน้าชั้นเรียน การสอบข้อเขียน การประเมินจากชิ้นงาน ใบงาน แบบฝึกหัดของนักเรียน และประเมินจากการปฏิบัติจริงเป็นต้น การจัดระบบประกันคุณภาพภายใน มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี และรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ จัดทำข้อมูลและรายงานข้อมูลแก่ต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา การนิเทศภายใน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ วางแผนการนิเทศ และดำเนินการนิเทศตามแผน เพื่อให้คำแนะนำ แก้ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ และยกระดับคุณภาพการศึกษา ทุกภาคเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดโพธิ์ทองประกาศิตวิทยา มีการบริหารตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการดำเนินการและรายงานตามข้อปฏิบัติ ผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ได้คะแนนรวม แปดสิบสองจุดเก้าห้า ระดับ บี การบริหารกิจการผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาการผู้เรียน บริหารงานผ่านโครงการที่ตั้งขึ้น ตามแผนปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียน ให้เป็นไปตามเป้าประสงค์ ที่กำหนดไว้ทั้งด้านวิชาการ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สุขภาพ และสุขอนามัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้ปรับปรุงอาคารสถานที่ เพื่อส่งเสริมอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน และด้านความปลอดภัยดังนี้ สร้างห้องน้ำต่อทางด้านหลังห้องอนุบาล จำนวน สอง ห้อง เพื่อความสะดวกในการใช้งานของเด็กอนุบาล หนึ่งถึงสาม ติดตั้งมุ้งลวด ประตู หน้าต่าง ช่องลมของห้องอนุบาล หนึ่งถึงสาม เพื่อป้องกันยุงและแมลง สัตว์มีพิษ ติดตั้งหลอดไฟโซลาร์เซลล์จำนวน สิบ จุด เพื่อลดค่าไฟฟ้าและให้แสงสว่างในเวลากลางคืน จัดหารถตัดหญ้าสนามกีฬา เพื่อให้นักเรียนมีสนามหญ้าที่ใช้เล่นกีฬาและจัดกิจกรรมอื่นๆได้อย่างปลอดภัย ปรับปรุงซ่อมแซมเสาธงโรงเรียน เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ปรับปรุงซ่อมแซมรางประตูหน้าโรงเรียน เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ปรับปรุงสนามเด็กเล่นให้กว้างขวางและปลอดภัย ปรับปรุงพื้นที่บริเวณหน้าห้องอนุบาลเพื่อความปลอดภัย ปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ด้านหลังโรงเรียน เพื่อเตรียมจัดทำแปลงสาธิตทำนาแบบโยนกล้า เป็นต้น จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีนโยบายให้ครูประจำชั้น เยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะได้รับทราบปัญหาของนักเรียน และหาวิธีแก้ไขได้อย่างถูกต้อง อีกทั้งได้นำข้อมูลที่ได้จากการเยี่ยมบ้าน บันทึกลงในระบบปัจจัยพื้นฐานของนักเรียนยากจน ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้รับทุนเพื่อปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน ซึ่งคัดกรองจากข้อมูลที่ได้จากการเยี่ยมบ้านนักเรียน รวม สอง ภาคเรียน จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทุน และทุนนักเรียนเรียนดี และทุนนักเรียนที่ขาดแคลน จากสมาคมศิษย์เก่า เพื่อทุนการศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดโพธิ์ทองประกาศิตวิทยา จำนวน สามสิบหก ทุน นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้จัดรถรับส่งนักเรียนจำนวน สอง คัน เพื่อรับส่งนักเรียนครอบคลุมเส้นทางตำบลเนินมะกอก ตำบลขมังบางส่วน และพื้นที่ตำบลวังสำโรง ด้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนชุมชนวัดโพธิ์ทองประกาศิตวิทยา ได้จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะกลาง และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ยังคงใช้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม ปี คือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขออนุมัติใช้แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า จากคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา จนกว่าจะสิ้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า และจะดำเนินการปรับแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม ปี คือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า และจะดำเนินการปรับแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม ปี คือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด ต่อไป การสร้างและพัฒนานวัตกรรมการบริหารการเปลี่ยนแปลงในสถานศึกษา ผู้บริหารสนับสนุนและส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สร้างและพัฒนานวัตกรรม แล้วนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนชุมชนวัดโพทองประกาศิตวิทยา ได้ติดต่อและพัฒนาเครือข่ายการเรียนรู้กับหน่วยงานต่างๆ ต่อไปนี้ หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลเนินมะกอก สอง โรงเรียนถงจื้อบางมูนาค สหสงเคราะห์วิทยา สาม โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบางมูนาค สี่ โรงเรียนอนุบาลบางมูนาคราชอุทิศ ห้า โรงเรียนวัดมะกอกงอ ด้านบุคคลเครือข่าย และสถาบันเครือข่ายเข้าร่วมพัฒนาการเรียนรู้ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีดังนี้ หนึ่ง ผู้ปกครอง สอง สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนชุมชนวัดโพทองประกาศิตวิทยา สาม เครือข่ายโรงเรียนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ห้า โรงพยาบาลบางมูนาค หก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเนินมะกอก เจ็ด วัดโพทอง และ แปด สถานีตำรวจภูธรอำเภอบางมูนาค ด้านการบริการงานวิชาการ ด้านจิตอาสา โรงเรียนชุมชนวัดโพทองประกาศิตวิทยา ส่งเสริมให้ครู และบุคลากรเข้าร่วมเป็นกรรมการในการแข่งขันกิจกรรมทางวิชาการ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน บริการด้านวิชาการให้ชุมชน และแนะแนวศึกษาต่อ บริการห้องสมุด และห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมจัดหาหนังสือที่ทันสมัยเข้าห้องสมุดเพิ่มเติม จัดกิจกรรมจิตอาสาวัดโพทอง แกนนำจัดกิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือ โดยมีโรงเรียนวัดมะกอกงอ และโรงเรียนบำรุงราษฎร์วิทยาคมเข้าร่วมด้วย รวมทั้งให้บริการสถานที่ในการเป็นหน่วยเลือกตั้งต่างๆ เป็นต้น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองในด้านการใช้ภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษ หรือการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ส่งเสริมให้นักเรียนให้มีกิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ และกิจกรรมเสียงตามสาย ส่งเสริมให้ครูอบรมพัฒนาตนเอง ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และความปลอดภัยทางดิจิทัล ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย นำความรู้เกี่ยวกับงานช่าง และความปลอดภัยมาพัฒนาอาคารสถานที่ ประชุมผู้ปกครอง แนะนำเกี่ยวกับการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นำความรู้ด้านกีฬาส่งเสริมให้ครูและนักเรียนได้แข่งขันกับโรงเรียนต่างๆ ส่งเสริมให้ครูมีแนวทางปฏิบัติที่ดี แนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ และนวัตกรรมเชิงวิชาการ มีการนิเทศชั้นเรียนรายบุคคล ประเมินผล และให้คำแนะนำในการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งสรุปรายงานผลการนิเทศติดตาม จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนาของครู และบุคลากรทางการศึกษา ผลงานสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า กิจกรรมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับประเทศ เหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชาย มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เหรียญเงิน การแข่งขันเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เหรียญทอง สิบสอง รายการ เหรียญเงิน หนึ่ง รายการ เหรียญทองแดง หนึ่ง รายการ กิจกรรมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับอำเภอ เหรียญทอง สามสิบหก รายการ เหรียญเงิน สิบห้า รายการ และครูได้รับเกียรติบัตรการพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุกจำนวน สี่ คน โรงเรียนชุมชนวัดโพทองประกาศิตวิทยา มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งในการที่จะพัฒนาผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาให้มีคุณภาพต่อไป ขอบคุณค่ะ